สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รับชมรับฟัง อยู่ในช่อง นี่นะครับ
YouTube
คือ สองสามมือมาแล้วนะครับได้รับผลกระทบจากพายุที่ผ่านมานะครับเกิด น้ำหลากหลาย ครับมีพี่น้องหน้าแถวห้วยนี่เดือดร้อนนะครับ ทางผมผู้นำหมู่เก้า นะครับพร้อมพี่น้องทุกท่านทุกคนนี่แหละมาร่วมกันนะครับบำบัดทุกข์บำรุงสุขของพ่อแม่พี่น้อง ก็คือมาซอยกันเฮ็ด แนวกันผักตบชวา นะครับเพื่อบ่ให้มาฝายน้ำล้น
เออมาอุดตันอยู่นี่
นะครับซึ่งมาฝายน้ำล้นแล้วมันอุดตัน นะครับก็เป็นการลำบากก็เลยมาแก้ปัญหาซอยกันนะครับมื้อนี้ดีใจหลาย พี่น้องมารวมกันมีแต่ทีมงานเข้มแข็งเลยนี่ ขณะนี้เวลาหกโมงแล้วนะครับนี่หกโมง ทีมงานกับฮอกก็ขึ้นจากห้วยนะครับ ก็คงจะภูมิใจขอบคุณนะครับขอบคุณ ทีมงานเข้มแข็งนะครับหลังจากขึ้นจากห้วยแล้วเขาก็จะมากินอาหารเล็กๆน้อยๆเพื่อบำรุงกำลังเฮาที่สูญเสียไป นะครับ ในส่วนของห้วยพระบางส่วนนี้นะครับ อีกสื่อหนึ่งก็คือสวนสะปะคุโนลำลึกนะครับ ปะคุโนลำลึกก็หมายถึงหลวงปู่มหาแปงนะครับหลวงปู่มหาแปง มาริเริ่มนะครับแล้วก็มีงบประมาณจากทางรัฐบาลมาขุดเป็นแจนริ่ง นะครับที่นี่ก็มีผักตบชวาไหลออกมาจากทางบนนะครับน้ำหลากไหลลงมาอุดตันกับพากันมาแก้ไขนะครับตามลำดับนะครับ ก็คงจะฝากถึงพี่น้องนะครับว่าต้องห่วงนะครับผมว่าอยากเกษียณอายุราชการเลยนี่อีกปีกว่าๆนี่ผมชินฮอดพี่น้อง นะครับได้เสียสละได้ทุ่มเทน้ำกัน นะครับสำหรับการงานทุกสิ่งทุกอย่างได้รับความร่วมมือกับพี่น้องบ้านเปาะทั้งสองหมู่ บ่ว่าจะเป็นการก่อสร้างศาลา การกิจกรรมร่วมกับชุมชนนี่แหละนะครับถือว่าบ้านเปาะนี่น้ำใจดีมากนะครับแล้วก็มีกิจสาธารณะ นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับ ช่องพรสวรรค์ นะครับ
ขอบคุณครับ
<laughs>